ค่ะโดนลากกระเป๋าค่ะ
ครับ ครับ คนร้ายมีกี่คนครับ
ค่ะ สองคน
ตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม 2557 เป็นต้นมาศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน
สวัสดีครับ 191 จังหวัดน่านแจ้งเหตุเลยครับ
191 ตำรวจภูธรจังหวัดน่านได้เปิดระบบให้บริการรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายผ่านหมายเลขฉุกเฉิน 191 ซึ่งเปิดระบบไว้คอยบริการให้กับพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดน่านจำนวน 15 คู่สายโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ปฏิบัติหน้าที่ตลอด
สวัสดีครับ 191 จังหวัดน่านแจ้งเหตุเลย
24 ชั่วโมงตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ดำเนินการพัฒนาปรับปรุงศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 ให้กับตำรวจภูธรจังหวัดต่างๆทั่วประเทศโดยมีเป้าหมายให้ประชาชนสามารถแจ้งเหตุฉุกเฉินทางโทรศัพท์สายด่วนหมายเลข
สวัสดีครับ
191 เพียงหมายเลขเดียวเพื่อสะดวกในการจดจำและการติดต่อสื่อสารทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปทำการช่วยเหลือหรือระงับเหตุได้อย่างทันท่วงทีประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 ตำรวจภูธรจังหวัดน่านซึ่งได้ติดตั้งที่ทำการไว้ที่อาคารสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดน่านชั้น 2 ห้องศูนย์เฝ้าระวังเหตุการณ์และอาชญากรรมโดยมีโครงสร้างการบริหารดังนี้การบังคับบัญชาการบริหารศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 ตำรวจภูธรจังหวัดน่านโดยมีพลตำรวจตรีมงคลสัมภวผลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์มีพันตำรวจเอกวินัยเขตพันรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์และมีพันตำรวจเอกวัชรพันธ์ปัญญานิรมิตดีผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์การประกอบกำลังศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 ตำรวจภูธรจังหวัดน่านประกอบด้วย 1. นายตำรวจระดับสารวัตรจำนวน 1 นายปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์ 2. นายตำรวจชั้นสัญญาบัตรจำนวน 1 นายปฏิบัติหน้าที่รองหัวหน้าศูนย์ 3. นายตำรวจชั้นสัญญาบัตรจำนวน 4 นายปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวร 4. ผบ.หมู่ถึงรองสารวัตรจำนวน 4 นายปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์ 5. ผบ.หมู่ถึงรองสารวัตรจำนวน 4 นายปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่สื่อสารและ 6. ผบ.หมู่ถึงรองสารวัตรจำนวน 4 นายปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่สนับสนุนการประกอบกำลังในการปฏิบัติหน้าที่จัดกำลังเจ้าหน้าที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนปฏิบัติหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมงการบริหารจัดการภายในศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 ตำรวจภูธรจังหวัดน่านมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์ 191 ตรงตามตำแหน่งที่ได้รับการแต่งตั้งมีการประชุมชี้แจงติดตามผลการปฏิบัติก่อนการปฏิบัติทุกครั้งมีการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์และงบประมาณเพื่อให้มีการปฏิบัติเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมีการสร้างแนวร่วมในการปฏิบัติงานอาทิล่ามอาสาสื่อมวลชนตลอดจนถึงมีการประชาสัมพันธ์การปฏิบัติทาง Facebook หนังสือพิมพ์ไลน์มีการโทรกลับผู้แจ้งเพื่อสอบถามความพอใจตลอดถึงข้อนำข้อเสนอแนะมาเป็นแนวทางการปฏิบัติได้รับการประเมินผลความพึงพอใจของประชาชนเป็นอันดับที่ 1 ในปี 2560 และ 2561 มีผลงานที่โดดเด่นในปี 2562 ได้รับการคัดเลือกเป็นอันดับที่ 1 ของตำรวจภูธรภาค 5 และสำนักงานตำรวจแห่งชาติปี 2563 ได้รับการคัดเลือกเป็นอันดับที่ 1 ของตำรวจภูธรภาค 5 ได้รับรางวัลดีเด่นลำดับที่ 4 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 2. การบริหารจัดการศูนย์วิทยุตำรวจภูธรสถานีตำรวจภูธรในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดน่านมีการประชุมชี้แจงเจ้าหน้าที่สื่อสารอย่างต่อเนื่องมีการจัดชุดเฉพาะกิจตำรวจภูธรในสังกัดเพื่อสำรองเมื่อมีการเกิดเหตุซ้ำในพื้นที่มีการออกตรวจเยี่ยมเยียนสร้างขวัญและกำลังใจศูนย์สื่อสารทุกสถานีตำรวจภูธรในสังกัดพร้อมทั้งให้คำแนะนำการปฏิบัติหน้าที่แก่เจ้าหน้าที่สื่อสารอยู่เสมอ 3. ระบบติดต่อสื่อสารประสานงานการปฏิบัติทางวิทยุสื่อสารทันทีเมื่อมีการรับแจ้งเหตุควบคู่ไปกับการสอบสวนการสอบถามรายละเอียดเหตุมีการจัดตั้งกลุ่มไลน์เพื่อรับแจ้งเหตุและรายงานเหตุเมื่อเสร็จสิ้นให้มีการส่งรายชื่อพร้อมหมายเลขโทรศัพท์ผู้ปฏิบัติหน้าที่เวรสื่อสารร้อยเวรป้องกันร้อยเวรสอบสวนทุกวันเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารหากไม่สามารถติดต่อทางวิทยุได้ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 ตำรวจภูธรจังหวัดน่านจัดทำโครงการประชาสัมพันธ์โดยประสานความร่วมมือกับตำรวจชุดชมสครูแดและเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรในโครงการครู 5 นาทีหน้าเสาธงเข้าไปให้ความรู้และสอดแทรกให้ความเข้าใจแก่ผู้นำชุมชนท้องถิ่นนักเรียนนิสิตนักศึกษาถึงการใช้บริการหมายเลขฉุกเฉิน 191 เข้าใจตามวัตถุประสงค์การให้บริการและโทษของการโทรเข้ามาเล่นก่อกวนโดยไม่มีเหตุจำเป็นซึ่งเป็นการก่อกวนในระบบทำให้ผู้เดือดร้อนจริงๆเสียโอกาสในการขอความช่วยเหลือหรือแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายซึ่งมีความผิดตามกฎหมายต้องดำเนินคดีทางอาญาและในขณะเดียวกันนี้ได้ดำเนินการสร้างเครือข่ายโดยขอความร่วมมือไปยังผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนอาสาสมัครและคณะกรรมการข้าราชการตำรวจในแต่ละพื้นที่โดยการสร้างกลุ่มไลน์ของแต่ละสถานีขึ้นเพื่อการกระจายข่าวสารและการรับแจ้งเหตุเบาะแสและสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆอีกช่องทางหนึ่งการเปิดประชุม3สายเพื่อเชื่อมต่อไปยังอาสาสมัครล่ามภาษาต่างชาติหรือหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องหากมีกรณีเหตุชาวต่างชาติโทรเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือในด้านต่างๆศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 ตำรวจภูธรจังหวัดน่านสามารถเป็นสื่อกลางประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรืออาสาสมัครล่ามภาษาเพื่อรับทราบข้อมูลเบื้องต้นในการช่วยเหลือและประสานงานในส่วนที่เกี่ยวข้องในลำดับต่อไปการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในประกอบด้วยบัญชีแผนที่สถานการณ์และเขตรับผิดชอบของจังหวัดน่านข่ายการสื่อสารวิทยุเบอร์โทรศัพท์ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินของทุกจังหวัดขั้นตอนการปฏิบัติงานและระบบการจัดเก็บข้อมูลด้านต่างๆเป็นไปอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยง่ายต่อการค้นหาข้อมูลภายในศูนย์ประกอบด้วย 1. วิทยุสื่อสารในข่ายน่านและข่ายนันทบุรีตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาทั้งสองข่ายนี้อยู่ในพื้นที่เดียวกันและเพื่อลดขั้นตอนการสั่งการสามารถทำการปฏิบัติได้ทันท่วงทีเมื่อได้รับแจ้งเหตุทางหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉิน 191 จึงได้นำมาติดตั้งไว้ในภายในศูนย์เดียวกันทั้งนี้ระบบวิทยุสื่อสารสามารถติดต่อสื่อสารไปยังลูกข่ายในทุกสถานีเว้นแต่บางเวลาสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยและไฟฟ้าดับบ่อยครั้งสถานีบางสถานีมีพื้นที่ห่างไกลเป็นเทือกเขาสูงทำให้ไม่สามารถติดต่อได้เช่นสถานีตำรวจภูธรบ่อเกลือสถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติเป็นต้นแต่ได้บูรณาการใช้เครื่องมือสื่อสารอื่นๆประกอบด้วยเช่นทางโทรศัพท์หรือระบบไลน์เพื่อโครงการติดต่อสื่อสารได้ตลอดเวลาทางศูนย์ปฏิบัติการ 191 ตำรวจภูธรจังหวัดน่านจะกระจายข่าวสารให้ทุกคนที่รับผิดชอบเข้าไประงับเหตุในพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนให้เกิดความปลอดภัยให้มีประสิทธิภาพอย่างดียิ่งตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานตำรวจภูธรภาค 5 และตำรวจภูธรจังหวัดน่านเพื่อเป็นที่พึ่งคอยรับใช้บริการพี่น้องประชาชนให้อยู่ในใจของพี่น้องประชาชนตลอดไปตำรวจภูธรจังหวัดน่านขอจบการนำเสนอขอขอบคุณครับ